เชฟจอมหอมครัวสอนทำต้มขาหมูใบชะมวงนะครับ เป็นเมนูอาหารสุดอร่อยของภาคใต้เลยครับ เมนูนี้สดร้อนๆน้ำออกรสชาติเปรี้ยวๆเล็กๆนะครับ เป็นเสน่ห์ของใบชะมวง นำขาหมูเลาะกระดูกมาล้างด้วยเกลือนะครับ ล้างทำความสะอาดให้ดีเลยนะครับ เริ่มต้มน้ำนะครับ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชาครับ ใส่ขาเลาะที่ทำความสะอาดแล้วลงไปลวกเลยครับ แล้วก็ช้อนขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับ ทำในขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ต้มน้ำประมาณ1 ลิตรนะครับ ใส่กระเทียมบุบลงไป ตะไคร้ครับ หอมแดง3หัวครับ ใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชาครับ ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยขาหมูที่เราลวกแล้วลงไปเลยครับ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆประมาณ40นาทีนะครับ ให้ขาหมูเปื่อยเลยนะครับ แล้วมาปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะครับ ใบชะมวงประมาณ150กรัมครับ ถ้าอยากเปรี้ยวกว่านี้ก็ใส่มากขึ้นนะครับ เคี่ยวให้ใบชะมวงสุกแล้วก็ออกรสเปรี้ยวออกมาเลยครับ ลองชิมแล้วปรับแต่งรสชาติได้ตามใจชอบเลยนะครับ เท่านี้เองครับไม่กี่ขั้นตอนก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขาหมูใบชะมวงสดร้อนๆนะครับโอ้โห ใบชะมวงเป็นพืชสมุนไพรทางใต้นะครับมีประโยชน์หลากหลายเลยมีรสชาติเปรี้ยวนำมาทำอาหารเนี่ยอร่อยอร่อยครับ ลองทำตามกันดูนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูไม่ยากเลย